ผมอยากจะมองว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาของ การระบาดในกรุงเทพมหานคร ระลอกที่ 3 ศูนย์กลางการระบาดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งกรุงเทพมหานครเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของระบบสาธารณสุขไทย เพราะเป็นจุดที่ กระทรวงสาธารณสุขไม่มีบทบาทไม่มีอำนาจเต็มตัว เป็นบทบาทอำนาจขององค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือกรุงเทพมหานคร ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า กรุงเทพมหานคร ระบบบริการสาธารณสุขพื้นฐานก็มีปัญหา ในต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดมีโรงพยาบาลจังหวัด บางจังหวัดใหญ่เป็นโรงพยาบาลศูนย์ ทุกอำเภอมีโรงพยาบาลอำเภอ ทุกตำบลมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในกรุงเทพมหานคร โดยประชากร 5-6 ล้านคนที่เป็นทางการ ควรจะต้องมีโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลจังหวัดมากกว่านี้ ควรจะต้องมีโรงพยาบาลระดับอำเภอ 60 เตียง 90 เตียง อย่างน้อย 50 อย่าง 50 โรงพยาบาล แต่ไม่มี ศูนย์บริการสาธารณสุขทุกวันนี้ของกทม.ไม่ใช่มีขีดความสามารถระดับโรงพยาบาลอำเภอ เป็นขีดความสามารถระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพราะฉะนั้นระบบบริการสาธารณสุขในกทม.ที่ผ่านมามีปัญหามาตลอด แต่ว่า ฝีมันไม่เคยแตกให้เห็น เพราะว่ามันไม่เคยมีโรคโควิดระบาดหรือโรคระบาดอื่นๆที่ทำให้เริ่มรู้สึกว่านี่คือความเปราะบางของระบบสาธารณสุขในกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นที่ผมเรียนไปแล้วว่าอาสาสมัครสาธารณสุขอสม.ที่มีประมาณ 1,50,000 คนทั่วประเทศ แต่ในกรุงเทพมหานครอสม.ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุข ขึ้นอยู่กับการจัดการของกรุงเทพมหานคร คำถามคือว่าณวันนี้เรามี องค์กรที่เป็นคล้ายๆอาสาสมัครสาธารณสุขของกระทรวงสุขก็คืออสม.ในกรุงเทพกี่คน ถ้าหากคิดเป็นอัตราส่วน 1 ล้านต่อประมาณสัก 60 ล้าน เพราะฉะนั้นก็ประมาณ จะต้องในกรุงเทพมหานครถ้ามี 5 ล้านควรจะต้องมีอสม.แสนคน เรามีคนอย่างนั้นไหม ฉะนั้นเราจะเห็นว่าตั้งแต่พอมีเริ่มการระบาดในกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นว่าปัญหาแรกก็คือ เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะควบคุมโรคระบาดได้อย่างไร จะทำการตรวจสอบเทสแล้วก็เทรสให้เร็วที่สุดเพื่อจะไปล็อกควบคุมให้การระบาดในครอบครัวเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นวงจรลูกโซ่ได้ยังไง นอกจากนั้นปัญหาก็คือว่าถ้าหากมีผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยโทรเข้า call center call center ที่มีอยู่ 1668 ไม่ใช่ call center ของกรุงเทพมหานคร แต่เป็น call center ของกรมการแพทย์ซึ่งถูกตั้งขึ้นมาเพียงแค่เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคหัวใจแต่ถูกประยุกต์มาใช้กับเรื่องโควิด แต่ 1669 ซึ่งเป็น เบอร์ฉุกเฉินของกรุงเทพมหานครในครั้งนี้อาจจะไม่ได้แสดงศักยภาพให้เห็นอย่างชัดเจนเราจึงเห็นว่าในช่วงแรกๆผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยในกรุงเทพมหานคร 1. ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องระบบการตรวจ 2. ถ้าหากมีอาการแล้วไม่สามารถเข้าถึงระบบการรักษา เพราะฉะนั้นอัตราตายของผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพมหานครณวันนี้ซึ่งจริงอัตราตายถ้าคำนวณแบบให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องรอจนจบการระบาดก่อน แต่ผมอยากจะคำนวณว่า อัตราของผู้ป่วยโควิดณวันนี้ในกรุงเทพมหานคร กับอัตราผู้เสียชีวิต ที่มีอยู่นะครับเปรียบเทียบกับต่างจังหวัด เราจะเห็นว่าอัตราตายของผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพมหานครมากกว่าต่างจังหวัดประมาณ 2-3 เท่า ผู้ป่วย ในกรุงเทพมหานคร ที่มีปัญหาเรื่องการป่วยมาถึงโรงพยาบาลช้ากว่าที่ควรจะเป็น ถ้าเปรียบเทียบอย่างในบางจังหวัดที่เป็นมีอัตราป่วยอันดับ 2 อันดับ 3 เช่นเชียงใหม่หรือชลบุรีอัตราตายเนี่ยน้อยกว่านั้นมาก คำถามก็คือว่า ทำไมกรุงเทพมหานครถึงมีปัญหาอย่างที่เรียนไปแล้วมีปัญหาเรื่องระบบ พอมีปัญหาเรื่องระบบวันนี้เราจึงเห็นว่า อะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของศบค โผล่มาให้เห็นละ ระลอกที่ 1 จุดอ่อนศบค ไม่เห็นในเรื่องสาธารณสุขเห็นแต่เรื่องเศรษฐกิจเพราะว่ามีระบบสาธารณสุขของกระทรวงสุขแบกรองรับเอาไว้ แต่พอมีจุดอ่อนที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครซึ่งไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่กระทรวงสุขสามารถจัดการได้ ปรากฏว่าเราเห็นแล้วว่าบทบาทศบคในเรื่องนี้ไม่สามารถจะจัดการได้เลย งั้นการตั้งศบคตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเพื่อที่จะบอกว่าทำให้การบริหารจัดการฉับไว ฉุกเฉิน มันไม่เป็นจริง มาครั้งนี้เราเห็นเลยว่าตั้งแต่มีการระบาดในกรุงเทพมหานครในปลายมีนาคมถึงทุกวันนี้บทบาทศบคอยู่ที่ไหน จนกระทั่งสุดท้ายต้องตั้งศบคกรุงเทพมหานครโดยนายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้อำนวยการศบคกรุงเทพมหานครอีก ผมไม่เข้าใจประเด็นนี้แล้วว่าการแก้ไขปัญหา จากรูปแบบเดิมที่มันไม่ได้ผล ก็มาใช้รูปแบบเดิมแต่เอามาเป็นหน่วยย่อยในกรุงเทพมหานครแล้วบอกคิดว่ามันจะได้ผลอีกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้น วันนี้สิ่งที่เรากำลังเจอก็คือว่า เราเจอการระบาดในพื้นที่ที่ระบบสาธารณสุขอ่อนแอที่สุด แล้วการจัดการที่มันเคยถูก ทำให้เชื่อว่าได้ผล ปรากฏว่าระบบที่อ่อนแอเนี่ยมันไม่สามารถจะช่วยทำให้อุ้มชูการจัดการที่ล้มเหลวได้อีกแล้วงั้นการจัดการที่ล้มเหลวมันถึงได้แสดงออกมามากขึ้นเรื่อยๆณวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการที่จะดำเนินการให้ฉับไว ยืดหยุ่นเนี่ยมันจะทำได้มากน้อยแค่ไหน